สาธุสาธุวันนี้ถวายภัตตาหารหลวงปู่พร้อมกันแล้ววันนี้
ก่อนลงมาหาแกบ่อยไหมโทรมาบ่อยไหม มา
โทรมาบ่อยช่วงช่วงนี้ ครับใกล้ที่กลับแล้วก็เลยโทรมานั่นอยู่
เอามาแล้วเอามาแล้ว
ได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่พร้อมกันแล้วเนาะครับเนาะนี่วันนี้ วันนี้ได้มาได้มาแล้วได้มาแล้ว ญาติโยมมาจากโชคชัยด้วยนี่ นี่ยายยายใส
ใส่ห่อแล้วก็ใส่ตู้เย็นแล้วพรุ่งนี้มาย่างใหม่
อย่าเพิ่มตักเพิ่มมันเต็มท่า
น้ำน้ำน้ำ
นี่โยมมาหลายอยู่วันนี้ จากหนองตะไก่ จากโชคชัย <laughs> วันนี้ผมก็เพิ่งได้มาคือกันโอ้หายไป <coughs> เคลียร์ทั้งบ้านเมื่อวานก็ว่าจะมาเอาเมื่อวานก็ตะเวนถ่ายรูปแปลง ให้ชาวบ้านให้เกษตรกร เร่ง
เจ๊พรจะว่าว่าเจ้าภาคไหนมาอยู่อะไรกันวันนี้
กา นั่น ไม่ใช่พระครูโกวิทนี่ เจ้าเจ้าคณะตำบล นมเจ้าคณะตำบลเด้
อาจารย์อุทัยอุทัยใส่ไปอยู่หัวตำบลกันจะมากันที่เป็นเจ้าอาวาส
ท่านย้ายออกไปแล้ว ครับนั่นแหละไปแล้ว
อยู่ไหนหรอก
นี่แหละที่ว่านั่นแหละไล่ใครตรง นี่แหละ <laughs> ครั้งครั้งที่ครั้งที่นปอดนั่นแหละ
แกมาเราวันนั้นจะมาพักที่ไปให้
ครับ
อาจารย์อุทัยเจ้าอาวาสวัด มาอยู่ตำไรตำสวน
ถวายภัตตาหารแล้วถวายภัตตาหารหลวงปู่แล้ว วันนี้หมอเพลงไปทางไงเนาะวันนี้หน้าหมอเพลงนี่เนาะ วันวันก่อนนี่ วันก่อนเนี่ยเนาะเห็นเห็นดูก็ก็ดูใน ดูในเฟซไอ้นั่นที่แกลงนั่นแหละตามแกอยู่ เห็นแกมากราบหลวงปู่ หมอเพลงหมอเพลงหมอเพลง
ต้องไปตามงานศพงานอะไรแบบน้องคือ
โอ้ใช่
มันมีจานนั่นขมเหลาเนี่ยไหน ต้องมีขาเอ้ยหน่อยใส่ขนมปกนี้เนาะมันต้องใช้ได้ตอง แล้วมีหมดเนี่ย แต่
<laughs>
มีแต่กระตังสื่อ ก่อนหาจะไปจ้อง ใส่น้อยๆแต่ก็ใส่
หลวงปู่กำลังฉันเนาะหลวงปู่กำลังฉันภัตตาหาร วันที่ยี่สิบสี่นี่หมอนัด <laughs> หมอนัดตรวจตา
จะไปโยน
ว่าหลวงปู่ถอด ถอดไอ้ตัวครอบออกแล้ว ได้ได้แว่นให้หลวงปู่ ได้แว่นให้หลวงปู่ใส่ กันแดดกันลม กันควันเนาะครับเนาะ ครับ น่าจะดีขึ้นแล้วหลวงปู่
คือกันนั่นแหละ แต่ตะเกียงไป เดี๋ยวก็ ไปซับคุณ ไก่เขาบอกไก่มาแต่ว่าประเทศจีนนี่ ประมาณ บ้านเองจะโดน บ้านเองโดนหาง ถ้าโดนหัวมันท่วมหมด
หางของเราหางวันนี้แหละเนาะเริ่มเขาวันนี้แหละ ครับ วันนี้พรุ่งนี้มะรืน มะเลี้ยง สามวันสี่วันอะไรเงี้ย
ว่าวันนี้ทำไมโต๊ะไปใส่ก็ปักน้ำใส่ต้นไม้
เอ่อพายุมันเข้าครับ ตอนนี้
คนแต่ก่อนแต่ว่าลูก
เอออีสานตอนนั้นก็คือหนองคายหนองคายแถวมุกดาหารแถวนุ่น เริ่มเจอแล้วครับ เจอแล้วตอนนี้ เจอหางไอ้พายุ หัวเขายังอยู่เวียดนามอยู่เลยยังขึ้น เวียดนามอยู่เลย <laughs> หัว
มาเดินตามสาย เจ้าน้ำบอลน้ำท่วมก็น้ำท่วมเลย
เขาก็ประกาศให้เตรียมตัวในภาคเหนือภาคเนี่ยให้เตรียมตัว น้ำท่วมอะไรฉับพลันอะไรแบบ ใช่
น้องจะหนักเลยนะว่าทำหนักของ
อืม
ทำเขื่อนบนบนฮักกับฉันก็ใส่เตรียมเลย
ลองแก ลอง
ว่าเมืองบนฮัก
เออไม่เหลือหรอก ถูกถูกไป
เมืองอยู่บน บ้าน
เรามันเจอปลาไหล
ถ้าถ้าฝนมาแรงๆแรงๆท่วมจริงๆเนาะกระโถกกันเนาะ
โอ้ย
ถ้ามาแบบ
ท่วมตลาดนั่นเลย
นั่นเลย ถ้ามาแบบ
นาเทศบาลท่วมก่อนเขานายก
ร้อยร้อยกว่ามิลสองร้อยกว่ามิลนี่โอ้โหไม่เหลือแล้ว
ผมไปเขาซุปไอ้วัดปางหน่อยมาไปฝนตกที่เดินน้ำท่วมมา
แถวที่ว่าเชียงรายก็โดนก็คือ คือร้อยกว่ามิลสองร้อยกว่ามิลลิเมตรเลยตกมา
นี่น้ำสูงผมรอดเลย
เนี่ย
รถเก๋งผมมาดูเสียเสียตายเลย
ใช่ใช่ตัวรถเก๋งโอ้อันตราย
เก๋งยาง ว่าพยุงเบิ่งอะไรเบิ่ง สูงแล้วมันจะดูมันจะสูงหาแดด มันไม่ได้มันหาสูงอย่างเดียวเลย
แหมผมไปเคยเจอทีหนึ่งตอน ตอนตอน ก่อนขั้นนี้เนาะอีอันอีนั่นยาริสเนาะ
ต้นพงต้นโพธิ์มันจะสูงหมดเลยดิ
ยาริสมันจะต่ำใช่ไหมล่ะโอ้ไปเจออยู่พัทยา ไอ้ตอนตึงเนินวันพอไปใกล้ๆจะเข้าพัทยาเหนือโอ้โหน้ำมันท่วม เร่งคันเร่งให้มันเดือดให้มันไม่เข้าเนื้อ <laughs> น้ำไม่เข้าถอยเสียว ถ้าดับก็เซ็ตเลยไม่เหลือเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ถึงเวลา
รถหน่อยไปเจอน้ำท่วมนี่โอ้อันตราย
เฮ้ยยังไม่ถึงเวลา
ครับโอ้ ดีใจแหละหลวงปู่แข็งแรงขึ้นครับ หลวงปู่แข็งแรงขึ้นถอดฝาครอบตาออกแล้วใส่แว่นตาได้แล้วนะครับเนาะโอ้ครับ
ยาหลายไม่หมด
เอาฝากลา ถึงลาอุ้งอิงถึง พี่หยุดเด้อ ที่มาก็มา
เหยียบแล้วไม่ชัด
ช่วงปิดเถอะเออช่วงปิด ผักวงปิดวง <laughs> มาเยี่ยมหลวงปู่ได้เด้อ <laughs> ลาอุ้งอิง
หมาบ้านเขาเรียกสองตัวมาเอาเรามากิน
ครับสำหรับคลิปนี้นี่ก็ฝากไว้แค่นี้ก็ฝากกดติดตามช่อง ทรง ชาแนลด้วยครับเด้อครับตอนนี้ก็จะได้มาติดตามกิจวัตรกิจมนต์หลวงปู่สุข ยโสธโรนะครับเนาะตอนนี้ อาการก็ดีขึ้นนะครับเนาะครับ
เอา